อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ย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 
ว้าย
หอยทาก
อุ้ยอุ้ยหอยทากหอยทาก
ว่าแทงเลยอ้าวไม่ใช่หนูหนูผี
ข้าวมัน หนูผี
หนูหนูยักษ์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 
หนูผี อ้ามันกัดฉัน
ไป
มาฉันเตรียมแล้วฉันมีอาวุธเป็นธน
อาวุธพร้อมนะ
ู
ส่วนฉันมีหอด
ปางไม่ลองคราฟธนูไว้ล่ะธนูดีนะ
ฉันต้องใช้อาวุธแรงฉันจะใช้ spear แบบว่าหัวเหล็ก
ยาฮ
โอู้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวนะน้องปังเอาอะไร
พี่
อุ้ย
มา
เราเราเราจะทำเราจะทำคันธนูอ่ะแต่เราไม่มีเมทัลอ่ะ
เอาไป
ไม่เอาไปหมดเหรอ
หมดอะไรฉันมีอยู่สองอัน
เพื่อนครับแนะนำว่าให้เตรียมน้ำกับของกินขึ้นไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเราจะได้แบบผจญภัยกันยาวๆ
ใช่
ได้เลย
น้ำไม่มีเลย
แต่ว่าน้ำหมดแล้วอ่ะ
แล้วใครไม่เติม
<laughs>
ไอ้พวกกินน้ำแล้วไม่เติมเนี่ยมันน่าตูดจริง
อุ้ย
โอเคไป
น้ำหมด
โอ้ยจุ๊บแจงคือแบบว่าเดินสายก้นสายก้นเลยดิ
มามาพี่กิตมาโอ้โห โอ้ยบอกเลยว่าที่นี่น่ากลัวมาก
เรือมันใหญ่มากอะ
โอเค
ไปเข้าไปเลย
นี่คือพื้นที่ส่วนบุคคลของพนักงาน
ไปไปไป
เฮ้ยเราก็เป็นพนักงานที่นี่เดี๋ยวค่อยสมัครก็ได้
โอ้ยมันน่ากลัวจังนี้
อุ้ย ขุยทำไมมันน่ากลัวขอใส่ไฟหน่อยนะ
นายเดินไปข้างหน้าเลย
คนไม่ดีใส่ไฟคนอื่น
เอา
โอ
อืม้
ย
เฮ้ยมีมีไฟ
ว้าวมีไฟ
เฮ้ย ทุกคนตรงนี้มันมีของด้วยอ่ะ
เก็บได้นะทุกคนเก็บอะไรได้เก็บเลย
เฮ้ยแฉรงนี้
ไอเทมที่เราได้มาเนี่ยมันสามารถเอาไปทำของในนี้ได้นะ
เรามีโคบา
อ๋อไปเลย
ฉันมีโคบานะ
ทุกคนโคบาง
งัดงัด
งัดเลยงัด
เอาเลย
เอ้
อุ้ย
ย
เก็บไปด้วยเก็บไปด้วย
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ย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 
ว้าย
หอยทาก
อุ้ยอุ้ยหอยทากหอยทาก
ว่าแทงเลยอ้าวไม่ใช่
ข้าวมันหนูผี
หนูหนูยักษ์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 
หนูผี อ้ามันกัดฉัน
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยในห้องนี้อะไรเนี่ย
อุ้ย
หูห้องนี้ของเยอะมาก
ทุกคน เก็บอะไรเก็บเลยนะเก็บให้หมดทุกอย่างเฮ้ยของเต็มอ่ะ
ปางตรงนี้มันมันต้องบอกว่าต้องการเครื่องตัดเหล็กครับตรงตู้สีแดงเนี่ย
เครื่องตัดเหล็กเหรอกรรไกรได้ไหม
ไก่บ้านเธอจะตัดเหล็กอ่ะ
กรรไกรตัดเหล็กได้ปะล่ะ
<laughs>
เธอใครปวดฉี่ไหม
ฮะ
ปวดฉี่
เออฉันฉันหิวน้ำอ่ะฉันขอเข้าไปกินน้ำฉี่เอ้ยไม่ใช่น้ำเปล่า
น้ำ
เอ้ย
กุญแจสีแดง
ปางไปไหนเนี่ยมานี่แล้วมานี่แล้ว
อ๋อหลงทาง
นี่ไงกุญแจแดงอยู่นี่
อ๋อ
ตื่นเต้นนั่นแหละ
เอาเก็บแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีของเยอะแยะแล้วเธอไม่โอ๊ย
เฮ้ยถังแก๊ส
แก๊ส
อู้
อุ้ยอุ้ยถังแก๊สเก็บได้ไหม
เก็บเลยเก็บ
เอาไปด้วยแล้วกัน
เก็บสิครับ
เลยเก็บเลย
เผื่อไว้โอ้
เก็บเสร็จแล้วมันจะไปขึ้นในสมุด quest อะว่าเราได้ของอะไรมาแล้วบ้าง
มีเทปด้วยมีเทปด้วย
โอ้โหเราได้ของเต็มเลยอ่ะมีดด้วยแฮะ
เฮ้ยตรงนี้เราเราต้องใช้เลดคีย์
เลดคีย์เมื่อกี้ไง
ประตูประตูต่อไปเปิดเลย
เฮ้ย
ว้า
ว้าว นี่มันห้องอะไรอ่ะ
อุ้ย โหมีเหล็กเต็มเลยทุกคน
เฮ้ยทุกคนนี่ไงที่ตัดเหล็ก
ห้อง
เอ้ย
เอ้ ย
หนูเองหนูเอง
ว้าว
เฮ้ย สิ่งนี้ดูเขาต้องการ โอ้โห หลายอย่างด้วยกัน
แก๊ส
เขาบอกว่าเขาต้องการ bullet ต้องการกระสุนปืน
อืม
แก๊สแท้ง
อืม
ใช่แล้วก็มี
ต้องการไฟไฟแช็ก
ไฟแช็ก
ไฟแช็ก แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ด้วยสายไฟ
สายไฟครับผม
สายไฟ
อะ
อ๋อหนูมีนะ
ว้าว
หนูมี
แล้วอันนี้ล่ะต้องการ machine part ห้าชิ้นครับผม
ใช
โอ้โห
ผ่มเห็นอยู่ชิ้นหนึ่ง
ต้องการเครื่องมือช่างครับ
เสียงอะไรอะ
ผมผม
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ จากด้านบนน่ะ
เสียงพี่ตกปลาเปล่า
เสียงตะไม้ตกเออเสียงตะไม้ตกปลาหรือเปล่า
พี่ไม้ตกบ้าอะไรในนี้ตกได้ด้วยเหรอ
มันแบบ
ได้
ดูดิเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยเต็มพื้นเลย
นี่ไงปลาเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
ไปไปไปหาเครื่องจักรก่อน แต่เสียงนี่มันน่าฉงนมากเลยนะ หนูแบบ ไม่
เนี่ย
ฉัน
ไว้ใจ
ปัง
ว่าด้าน
ที่นี่
เฮ้ยนี่ไง
บนน่ะอาจจะมีคนก็ได้นะ เขาอาจจะกำลังปาร์ตี
เฮ้ย machine
เฮ้ย ตกใจ
เนี่ย machine
เออ เออ เอาเก็บ โห ต้องเก็บห้าอันเล้ยนี่นา
วู
ใช
ไปไป
ใช่
่
ไป
แล้ว
เมื่อกี้เราได้ประแจงมา ใช่ป่ะเขาเรียกประแจง
ที่ตัดที่ตัดเหล็กที่ตัดเหล็กครับเราได้เจอ
Yeah
โอเค
สิ่งมหัศจรรย์ข้างบนแน่นอน
เย
ไปเลย
โหใหญ่นะเนี่ย
้
มีโต๊ะสนุกด้วย
โอ้โหโต๊ะ
อุ้ยเบิ่มเบิ่มนะ
อ่ะ
สนุก โอ้โหที่
อุ้ยมันใหญ่
นี่จริงๆเรา
นี่มีแบบ
เกินไปเปล่าวะ
ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยดีไหมอะเพื่อน ๆ
เออเออ น่าสนใจนะ
หู
อุ้ยของ
วันนี้มันด่านฟ้าเรือปะเนี่ย
ฉันเจอเทปอ่ะ
ปัง
อุ๊ยฉันจะเปิด
เอามาเอามาอะไร
ปัง
คอนเสิร์ตแล้วนะ
พี่
มานี่พี่เจอ bullet ว่าเจอกระสุนปืนอยู่ในขวดเนี้ย
เฮ้ย ได้ไงอะ แสดงว่าที่นี่ต้องเคย
ไม่รู้เหมือนกัน
เคยเกิดเรื่องร้ายขึ้นแน่ๆ เก็บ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 
เฮ้ย
โอเค
โอ
อะไร
้
มีหนูอยู่ข้างบนลองโดดดูดิ
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย มันกินอะไรอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
อะไร
machine
มีเครื่องมือ มีเครื่องมือ อยู่ในสระว่ายน้ำ
ไหนไหน
machine
ไหน
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
มีเครื่องจักรเครื่องจักรเครื่องจักร
ตรงนี้ตรงนี้
พี่ไม้เก็บมาช่วยกันถือ
เอ้ย
อุ้ย
สองอันแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เราเจอแพอ๋อนั่นแพเรา
อ๋อแพ้เรา
อ้าว โถ
แพเราใหญ่พอๆกับเรือเลย
กล่องไม้ น่าจะเป็นพวก เอ่อ ขนส่งสินค้าอะ
เฮ้ย
อืม
ไม่แน่นะ
กล่องนี้เก็บได้
อาจจะมีกล่องอะไรที่มีของดีเฮ้ยปางเก็บเลย
เฮ้ยเก็บได้อะมีอะไรดิ
โห ได้ของเยอะเลยอะ
ต้องเป็นคนแบบสวยและรวยมากถึงจะสามารถขึ้นมาบนนี้ได้
ฉันสวยและรวยมาก
วาย
อ่ะฉันก็สวยเหมือนกัน
ฉันไม่สวยก็ได้
สวยทุกคน
ฉันขอน่ารักละกัน
เอ้ย ขึ้นได้ด้วยอะ ทำลายกระจกเข้าไปไหม
ตรง
เฮ้ยประตู
เฮ้ยเข้า
นี้ก็เปิดประตูไม่ได้เหมือนกัน
ต้องเปิดจากข้างในหมดเลย
เฮ้ยทำไมมันล็อกล่ะ
น่ะ
นั่นน่ะดิ
นี่ หนูข้างในมีหนู
เฮ้ย
เฮ้ย ไหน ๆ ๆ ๆ
ไหนหนู ไหนหนู ไม่เห็นหนูสักตัว
หนูก้น หนู เรียกว่าหนูก้นหอย
อาจจะเรียกว่าหนูขา
หนูหอยทาก
โอ้ยฉันอยากนอนห้องนี้อ่ะ
เฮ้ยมันดูหรูเฮ้ยมีกล่องดูดิ
เออ มีกล่องอะไรไม่รู้
เออ
มีกล่องกับตัวกระเศษกระดาษ
เฮ้ย น่า
แต่ว่าเท่าที่เราดูมาอะ ไม่มีเลยเนาะ
น่าสูบมากอ่ะ
ไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียวอะ
เฮ้ยทุกคน
ฉันคิดว่ามันน่าจะหาทางขึ้นจากข้างในแหละ
โอ้
ใช่ ฉันว่าเราลองหาตามพวกแบบประตงประตู
เออ
ตามซอกตามหลืบดูซิ
เฮ้ยแต่ทางนี้มันไปได้นี่ พวกนายลืมกันหรือเปล่า
เฮ้ยมันบอกว่าทางนี้
นี่
เฮ้ยนี่
ทางขึ้นบันได
นี่
ไง
ทางนี้
บันไดบันได
นี่ไงบันได
โถ่เอ๊ย
เออ
หาตั้งนาน
เฮ้ยแต่แต่เราจะไม่สำรวจอีกฝั่งหนึ่งเลยนะเราจะขึ้นตรงข้าง
เฮ้ย บันไดสอง เออ ไปสำรวจอีกฝั่งนึงก่อนก็ได้ แต่เปิดประตูไว้ก่อนพี่
เออ เปิดประตูแล้วเวลาเราแบบว่าตกลงไปเราจะได้ไอ้นี่ได้อะ
ต้องใช้คีย์
เฮ้ยนี่
ใช่
การ์ดอ่ะ
ไง นอน
มีฮีโอ้ยนี่ไง machine
ไหน
เก็บเลยเก็บ
เจอ machine อันที่
นี่
เลย
สาม
เจออีกแล้ว
โอ้
ทุกคนฉันเจอรหัสลับบางอย่างอะ
อะไรเนี่ยศูนย์สี่ห้าหนึ่งคืออะไรอ่ะ
อะไร
หรือว่าจะเป็นพิกัดต่อไปที่เราจะต้องไปหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยจำไว้เลย
อืมอย่าพึ่งเลย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คิดมากหรือเปล่า?
เนี่ยเขาเขียนว่า Pick up four digital code ฉันว่ามันเป็นรหัสที่ใช้เปิดอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนเราเก็บรหัสดิจิตอลได้นี่ไง
นี่ไง ดิจิทัล เฮ้ยมันคือตู้เซฟ
เอาว่า เฮ้ยปัง
จริงเปล่าเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยทุกคนมานี่เร็ว
อะไร
ไหนอะว้ายหนูวิ่งตามแปมแปมแปม
หนู หนูช่วยเอง หนูช่วยเอง เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็วปิดประตู
อยู่ไหนอะไม่รู้อยู่ไหนอะ
ชั้นสองอยู่ชั้นสองอยู่เลย
ทุกคนนี่ดูที่ตู้เซฟดิ
ว้าว
โอ้โฮ อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ว่าทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ สายไฟไง สายไฟที่เอาไป่ค้าบนโต๊ะอะ
นี่แน
ในนี้มี machine ด้วยครับผม
เฮ้ย อุ๊ย ๆ กล่อง อา โอ้โฮ ได้
เดี๋ยวฉันจะเก็บ
ได้ชาร์จดินเนอร์
scrap ไปนะ
ได้เลยๆ
เราได้มากี่อันแล้วเนี่ย machine อ่ะ
เราได้มา
ชีก่อนเฮ้ย เราได้ ห้า อันแล้วทุกคน
กลับไปที่ห้องข้างล่างก่อนไหม
ครบแล้วนี่
เฮ้ยตอนนี้ machine เราเก็บมาครบแล้ว
มาห้องนี้มา
ห้องไหนห้องไหน
โอเคงั้นเราก็
ห้อง
ลองดูไหมว่าเรา
นี้ ห้องนี้
craft อะไรได้อะ
ได้
ไป จุ๊บแจง เอาเลย
อะไรนะ
อือ
เฮ้ย รอด้วย รอด้วย
อ้าวฉันค้าไปแล้ว
เฮ้ยคาแจ็ค
เฮ้ย
เฮ้ย
Car
อะไรอะ
เราได้เครื่อง
jack
เราได้เครื่องยกยกรถครับผม
Car Jack คืออะไร?
เครื่องยกรถ
เครื่องยกรถ
มันอาจจะต้องมีของบางอย่างที่มันน้ำหนักเยอะ ๆ อะ แล้วเราอาจจะต้องใช้ Car jack นะ
ไปเราไปดูห้องชั้นชั้นสาม
ตอนนี้เราเก็บอะไรได้เราบ้างอ่ะตอนนี้เราเก็บอิเล็กทรอนิกส์สายไฟก็เก็บแล้ว
เออเราขาด
bullet ก็เก็บแล้วแก๊สก็เก็บแล้วแล้ว
เราขาด lighter ไง
ไฟแช็กเหรอ
lighter อยู่ไหนอ่ะ
Lighter กับ Gas Tank สอง อย่าง
gas tank เอา มา
Gas tank เก็บ
แกแทง
แล้ว
แล้ว
ชั้นสามไปชั้นสามครับ
เอ๊ะ
อ๋อ เรายังไม่ได้ขึ้นชั้น
เอาไป
สาม ไป ๆ ๆ
ว้ายอะไรอะไร
อะไรตกใจ
<laughs> แค่
คุณคุณจะตกคุณตะโกนใส่หูผมก็ตกใจหมดเลย
<chuckles> เก็บเนื้อไปทำกับข้าว
กลัว
ผมตกใจ
ใจ
เฮ้ย
ตกใจเสียงแปลก
อะ
มามา
<chuckles>
มา มา
อุ้ย
ไม่ต้องกลัว เฮ้ยทุกคนเราต้องการกุญแจ
ต้อนรับ
มันคือเจ้าเหยินนี่นา
คือเหยินคุง
ใช่
หนูเหยิน
เก็บ เก็บ เก็บ
อืมชั้นนี้มันช่องโอ้มีโรงหนังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอะ
เฮ้ย
ตู้เย็น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
นี่ไงคาแจ็ค
ลองงัดขึ้นได้
ตู้เย็น
อ๋อ
โอ้โฮฉัน
สวย
ว้าว
ตกใจแทบแย่ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นตู้เซฟ
หุยนี่ไงห้องนอน
นี่ไงห้องที่พี่แจงบอกว่าอยากอยู่ตลอดกาลอะ
เห็นหนูแบบนี้แล้วฉันไม่อยู่ก็ได้นะ
เฮ้ย อืมว่ามา
ฉันจะเล่าเรื่องราวในเรือนี้ให้พวกนายฟัง
อ่า
เขาบอกว่า คนในเรือนี้เนี่ยเหมือนโดนสารอะไรสักอย่างหนึ่งจนกลายเป็นหนู
เฮ้ย
แล้วกัปตันของพวกเขาก็กลายร่าง
เฮ้ย
วันหนึ่งมีกะลาสีเนี่ยขึ้นมาตามกัปตัน
เฮ้ย
แต่ว่าพวกเขาอะกลับได้ยินเสียง
เฮ้ย
<humming> นั่นก็แปลว่าคนบนเรือนี้ทั้งหมดอาจกลายเป็นหนูหมดแล้ว
อุ้ย
ไม่ใช่ว่าโดนหนูบุกใช่ไหม?
อุ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
งั้นก็
เข้าเป้า
คือที่คุณ
อะไร อะ
กูคือที่เฮ้ยกันคือทำไมยิงแล้วแล้วปลาก็เฮ้ย
ห้องเนี้ยค่ะที่ปองบอกอะว่ามันต้องใช้คีย์การ์ดอะ พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
แทง
อุ๊ย คีย์การ์ดใช้ได้
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โฮ
กินคี
ห้องมีอารยะมากอะ
นี่แหละห้องของกัปตัน
กุญแจสีเขียว
เฮ้ย เก็บเลย
นี่ไง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหานี่ไง
อาจจะมีปริศนาอยู่ในห้องกินคีย์ก็ได้นะ
เฮ้ย
ใช่
ไฟเราดับแล้ว
อันนี้ครับผม
ไหนไหนไหน
ทางนี้มันมีขีขึ้นว่าขึ้นข้างบนเห็นไหมทางนี้
อ๋
เฮ้ย
อ๋อ
อ
ไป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 
มีบันได ตรงนี้มีห้องด้วย
ขึ้นไปดิจุ๊บแจงลองขึ้นไปดูสิ
นี่ไง ตรงนี้ไง ตรงนี้ไง
อะไรอ่ะ
ตรงนี้มีกินคีย์ฉันเปิดแล้ว
กินคีเนี่ย
อุ้ยพี่กิตพี่กิต
เฮ้ย ตรงนี้ต้องการระเบิดใช่แป้ง
แสดงว่าเราอาจจะต้องคราฟต้องหาก่อนนะว่าเฮ้ย
ว้าย ไอ้ยาเฮ้ยมัน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ย
เฮ้ย แล่เลย
เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้อาจจะเป็นกัปตันที่แปลงร่างหรือเปล่า
ฆ่ามัน
โอ
บ้ากัปตัน้อ้วนหรอก
ทุกคนเมื่อกี้ฉันปลดล็อก achievement ด้วยอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฆ่าหนูห้าสิบตัว
โอ้โหนายนี่มัน
เฮ้ยตรงนี้มีอ่าง
นายอิเซไกจริงๆด้วย
ค่ะ
อ่างจากุชิ
มีกางเกงในเหรอ
นี่ตรงพวงมาลัยมีโน้ตจริง
เฮ้ยตรงนี้ก็มีเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มี
เฮ้ยทุกคนเรามีโน้ตด้วยอ่ะ
มีบูปินด้วย บูปิน บูปิน
เราเก็บนะ
เฮ้ย ได้แล้วพิกัดของเกาะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใหม่บาโบไอซ์แลนด์
เฮ้ย
ว้าว
สาม
โอ้โห
สามเจ็ดสามศูนย์
สามศูนย์
ฉันคิดว่าที่นั่นน่าจะมีผู้รอดชีวิตอยู่แหละ
นี่พี่ได้บูปินของพวงมาลัยเรือมา
ใช่เหรอพี่กิต
นี่ไง
ส่วนผมเนี่ย
เยี่ยม
ได้บูปินของเครื่องยนต์ Engine
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหแพเราจะเป็นเรือแล้วว่ะมีเครื่องยนต์ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
อืมเท่านี้เดี๋ยวเราก็จะขับง่ายแล้วเอางี้นะเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าไหมมันน่าจะไม่มีอะไรแล้วเปล่าที่เนี่ย
ใช
อ่าฮะ
่
เราขึ้นไปนอนบนเรือเหอะ
เรากลับไปเพื่อที่จะเอาบูปินไปเรียนรู้ และเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาตกแต่งเรือกันเพื่อให้เรือเราแล่นเร็วขึ้น
โอ้
ได้เลยปะปะปะกลับแพกัน
โอเค ไปกลับเรือกลับเรือกลับเรือ